สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้ค่ะรถสีขาวด้านหลังนะคะ จะเป็นรถรุ่น Ford Ranger นะคะ จะเป็น XLT เกียร์ออโต้ 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2002 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ 902,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็น 2.2 ลิตรนะคะ ดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวหญิงพามาชมค่ะว่าคันนี้นะคะมีทีเด็ดแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงรถนะคะ ตัวฝากระโปรงเนี่ยหญิงติดเป็นสกู๊ปนะคะ จะเป็นทรงฟิตขนาดใหญ่นะคะ สวยเท่แบบนี้เลย จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปม้านะคะ สีขาว ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีให้เลือกเป็นรูปม้าหรือรูปแรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถแจ้งหญิงได้นะคะ ว่าต้องการให้ทำสีอะไรนะคะ แจ้งได้เลย ลูกค้าท่านนี้ต้องการเป็นสีขาวเพื่อให้แมทกันกับตัวรถของเรานะคะ พร้อมกับอะคริลิกนะคะ ติดฝากระโปรงหน้าเขียนคำว่า Ranger สีดำแบบนี้นะคะ ตัวอะคริลิกก็มีให้เลือกหลายสีนะคะ แจ้งหญิงได้เลยว่าชอบสีไหนนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะทำเป็นชุด Wide Body F150 นะคะ ตัว F150 ด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้ตัดขอบสีอะไรนะคะ ชอบสีอะไรหญิงจัดให้นะคะ พร้อมกับมีไฟ LED นะคะ 3 จุดแบบนี้ไฟมีให้เลือกระหว่างสีขาวกับสีส้มนะคะ ชอบสีไหนก็แจ้งหญิงได้เลย แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นทรงของ F150 นะคะ ตัวกันชนจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัด ชายกันชนด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวชายกันชนแจ้งได้นะคะ ว่าอยากได้จะเป็นสีดำสีบรอนซ์หรือว่าจะชอบเป็นแบบสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แจ้งได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลย แล้วก็รุ่น XLT นะคะเขาจะมี ไฟตัดหมอกหน้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้ทัศนวิสัยของการขับขี่ของเราดีขึ้นนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว F150 เขาก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไฟหรี่ตัว C สีขาวแบบนี้นะคะ ไฟก็จะเป็นไฟ LED นะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้า แล้วก็ที่หญิงแจ้งว่าเป็นชุด wide body นะคะ ด้านข้างหญิงทำการ wide body เพิ่มเติมนะคะ ให้ด้านข้างของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้นเหมือนตัว F150 สเปคเมืองนอกเลยนะคะ สวยเท่และมีความใหญ่บึกบึน สวยงามแบบนี้เลยนะคะ งาน wide body ของหญิงเป็นงานดีนะคะ ตัวนี้ก็เรียบเนียนทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ไฟหน้าหญิงก็อัปเกรดเพิ่มให้แบบเต็มระบบเลยนะคะ จัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟแบบ โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟ blue eye นะคะ ด้านในทำเป็นลูกแก้วสีน้ำเงินให้ด้วยนะคะ ตัวลูกแก้วเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้สีแดงหรือสีน้ำเงินนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ พร้อมกับไฟวงแหวนสี่เหลี่ยมด้านนอกนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟมัสแตงค่ะ 3 ขีดแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นแบบ 2 step นะคะ ถ้าเปิดเป็นไฟปกติก็จะเป็นขึ้นเป็นไฟสีขาว อันนี้หญิงเปิดเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟสีส้มนะคะ พร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะคะ 2 step เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่ทำเพิ่มก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อทรงเรียบนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง F150 ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กก็จัดแบบเต็มๆ จุกๆ ให้ลูกค้าเลยนะคะ เปลี่ยนล้อให้ลูกค้าเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพผิวถนนเลย ยางเปลี่ยนเป็นให้เป็น Monster AT2 นะคะ ซีรีส์ยาง 265 65 R18 นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กลายยอดฮิตเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลาย Vapor นะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วด้านหน้าเนี่ยหญิงยังทำการรองก้อน 1 นิ้วให้ด้วยนะคะ จัดทรงให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างนะคะ ที่ทำ wide body มาตัวนี้ตรงแก้มข้างของเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ ให้เป็นทรงของตัว F150 เมืองนอกเลยนะคะ มาดูกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างเนี่ยหญิงครอบ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ให้มีไฟแบบนี้เลย เพิ่มเติมเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ หญิงจัดให้เลยนะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย พร้อมทั้งมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาเราเปิดประตู ก็จะมีไฟส่องลงมาแบบนี้ เผื่อเวลาเราเปิดประตูแล้วอยู่ในตอนดึกๆเงี้ยค่ะ จะได้เห็นเวลาเราลงจากรถนะคะ ว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างๆรถเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัว บันไดข้างค่ะ ตัวบันไดข้างเนี่ยค่ะ จัดเพื่อสำหรับสายออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนให้ใหม่เป็นบันไดข้างเหล็กเลยนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ลุยได้ทุกสภาพเลยนะคะ พร้อมกับติดสติกเกอร์ ด้านข้างให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ สวยงามแบบนี้เรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวมือจับของรุ่น XLT จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัวเบ้ารองมือหญิงเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้ก็เวลาลดริ้วรอย เวลาเราเปิดปิดฝาตัวประตูรถนะคะ พร้อมกับตัวฟิล์มค่ะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้ความเข้มลูกค้าเลือกเป็น 60% รอบคันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยนะคะ แล้วก็ติดกันสาดเพิ่มเติมให้นะคะ 4 ชิ้น พร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ เพิ่มเติมให้ด้วยสีดำค่ะ มาชมด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายหญิงก็ทำ wide body เช่นเดียวกันนะคะ ขยายด้านข้างของด้านท้ายรถด้วยนะคะ พร้อมกับติดสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย สติกเกอร์เนี่ยลูกค้าออกแบบเองได้เลยนะคะ แล้วก็ท้ายกระบะหญิงก็จะติดเป็น liner เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาใส่ของเนี่ยรถเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ พร้อมกับตัว roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander แบบนี้ให้เลยนะคะ และพิเศษสุดๆเลยค่ะ ใส่ตะแกรงเหล็กด้านบนของ Outlander ให้ด้วยนะคะ เป็นสายลุยสายออฟโรดนะคะ ต้องมีแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ ตัวไฟท้ายเนี่ยหญิงก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายตัว C นะคะ โคมจะเป็นสี smoke แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ LED สวยเท่แบบนี้เลย พร้อมกับตัวฝาหลังนะคะ ตัวฝาหลังเนี่ยหญิงครอบฝาหลังให้ด้วยนะคะ ฝาหลังเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีขาวจะได้เข้ากันกับตัวรถของเรานะคะ ตัวหนังสือด้านหลังเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการสีอะไรนะคะ มีให้เลือกหลายสีเลย แล้วหญิงก็ติดสติกเกอร์เพิ่มให้ด้วยด้านหลังนะคะ เพื่อทำให้ดูมีมิติดูเท่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ กันชนท้ายค่ะ ตัวกันชนท้ายเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปของเขาเลยนะคะ จะมีตัวตุ้มบอลตรงนี้ลากรถลากเรือได้เลยนะคะ ใช้งานได้จริง พร้อมกับหูลากสีแดงตัวนี้ก็ใช้งานได้จริง แล้วก็จะมีไฟถอยหลังนะคะ เวลาเราถอยหลังจะมีไฟสีขาวขึ้นด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะ ยังใช้งานได้เป็นปกติดูอยู่นะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชม ด้านข้างนะคะว่าแต่งออกมาเนี่ยสวยงามเท่ขนาดไหนนะคะ รุ่นนี้นะคะ XLT เนี่ยภายในเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมภายในกันนะคะว่ามีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ดูภายในเลยค่ะ ภายในนะคะ อย่างที่หญิงบอกเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทาตัวนี้เบาะมาจากโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังเกรดพรีเมียมอย่างดีเลย ดูแลรักษาง่าย แล้วก็อายุการใช้งานนานเลยนะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เบาสบายนะคะ ขับง่ายนะคะ พร้อมกับจอตรงกลางค่ะ ตัวจอนะคะ เปลี่ยนพิเศษให้สำหรับลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ เปลี่ยนให้เป็นจอ Android นะคะ ขนาด 9 นิ้วเลย ตัวนี้ก็สามารถดูหนังฟังเพลงนะคะ สามารถโหลดแอปพลิเคชันผ่านทางเหมือนเรามีโทรศัพท์มือถือนะคะ อยู่ในรถเลยนะคะ เรียกว่าอเนกประสงค์มากเลยสำหรับ ตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้นะคะ มีทั้ง Airbag มี ABS มี EBD นะคะ เพิ่มเติมมาเป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำเพิ่มเติมมาให้ด้วย แล้วก็ระบบป้องกันการเลื่อนไถลนะคะ ก็มีให้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่น Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ พร้อมชุดแต่งงามๆแบบนี้นะคะ สนใจก็โทรหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงค่ะ 087-679-5969 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชอบชุดแต่งแบบนี้หรือว่ามีชุดแต่งแบบไหนในใจนะคะ ส่งรูปมาให้หญิงดูได้เลยค่ะ หญิงจัดให้ได้แน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้หญิงขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ